สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Carano Chess Ranking นะจ๊ะ เอาตัวอะไรดีอะ มาเพน่านะวีร่า ก็แกล็กตอนนี้บ้าผมคือเดมอนนะ โอ้ได้สตาร์ออฟนูนำให้วีล่าไปก่อน เอาอะไรดีอะเพื่อน มาคิวเลนแล้วก็ดูอินนะ มาจ้ารอบที่สองนะ เออแพ้ไปก่อนนะเขามีโล่สองดาวนะ เราก็แบบต้องทำใจนะ ถ้าเจอ hero สองดาวตอนต้นเกมเพราะเรามีหนึ่งดาว มาจ้าเพนา ก็ผมซื้อฟินิก คู่ขวัญบีสที่ผมเล่นบ่อยๆนะ เป็นเพนาฟินิกนะฮะ อัพสล็อตนะจ๊ะแล้วเอาฟินิกลงไป อ่าก็จะได้ buff Beastman ขึ้นมา โอ้แต่ว่าถ้าสมมติลองเปลี่ยนเป็นอาดูอินเนี่ย ก็จะเป็น buff ตาแดงนะ Beastman หายไป ลองดูก่อน damage น่าจะมากกว่านะฮะ รอบที่สามนะฮะ เออตามคาดไม่ไหวนะ ผมก็ซื้อเพน่าแล้วก็แกล็กนะฮะ ไม่ไหวไม่ไหวเมื่อกี้ ลองดูเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเอาเพน่าลงมานะ แล้วก็ฟินิกออกรอบที่สี่นะครับผมเจอกับที่สองซึ่งแบบยังไม่ตายเลยยังไม่เสียเลือดเลยนะเออโอ้โหนิดเดียว แต่ก็ถือว่าแบบไม่ได้น่าเกลียดนะ เพราะว่าเขาเหลือหนึ่งตัวนะ มารอบที่ห้านะ ผมก็เจอกับคลิปปาอ่ะฟินิกมา ฮายาเตะสามตัวเลยเอาไปเลยจ้า โอ้ได้เจาะเกาะเวทใส่ให้เพน่านะอ่ะวีล่ามาโอ้ยน่าเล่นหลายตัวเลยตอนนี้นะครับในหัวผมเนี่ย อ่ะวีล่าสองดาวอัพสล็อตเนาะแล้วเดี๋ยวเอาไฮยาเตะลงไปเออผมก็ย้ายเพน่ามานะให้มาดูแลไฮยาเตะ น่าจะได้นะ damage แผงหลังก็แรงอยู่นะทั้งไฮยาเตะแล้วก็วีล่าสองดาวนะฮะ ตอนนี้จ้าผมอยู่ที่แปดจ้า <laughs> นี่แหละเป็นที่ปกติของเรานะใครดูแล้วทุกคลิปส่วนใหญ่ถ้าแบบต้นเกมผมอยู่ที่ต้นๆเนี่ยแปลกนะฮะมารอบที่หกเจอกับที่สี่นะฮะ เออไม่ไหวมันมีมาหลอกด้วยโหดจังนะผมเอาไดอะเดมนับใส่ให้วีล่าแล้วก็สตาร์บอมนูเปลี่ยนไปใส่ให้เพน่าเออเพื่อหวัง damage อ่ะมาหนังสือครับ Holy of Holy นะครับจัดไปเลยจ้าแม่วีล่าจ้า คือของพึ่ง damage เนี่ยต้องให้วีล่านะเพราะวีล่าเนี่ยแรงมากแล้วก็ยืนด้วยตัวเองก็ได้นะใครจะมาล้วงแม่นางถ้าแบบเลเวลน้อยกว่าอาจจะตายนะอ่ะเพน่ามา
Prevent Glade.
มาจากเวเรสอ่ะเยี่ยมเพน่าสองดาวนะครับแล้วไฮยาเตะ
I am the Ghost Walker.
ตอนนี้ผมมี buff ฟอร์เรนสอง Demon หนึ่งนะฮะรอบที่เจ็ดนะครับผมเจอกับที่หก เจชนะนะครับเออชนะบ้าง เอามาหลอกเนาะ อยากเล่นอยากเล่นมานานแล้วมาหลอกอ่ะไม่ค่อยได้เล่นนะ อ่ะผมอัพสล็อตนะเป็นหกตัวเอามาหลอกลงไป ก็จะเพิ่ม buff fighter แต่สังเกตว่า Demon หายนะเพราะว่า Demon ต้องมีตัวเดียวหรือแบบถ้าให้สุดจัดก็คือต้องมีสามตัวต้องมีวอลคาร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับทำให้แบบ Demon เนี่ยโหดมากสร้าง damage จริงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว effect scale บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากแต่วอลคาร์ดมันต้อง late game นะมันห้าบาทนะแต่อันนี้ผมหวังผลกระโดดของมาหลอกนะไม่ได้แบบหวังผล Demon นะลองมาเล่นดูเป็นยังไงอุ้ยอุ้ยมาหลอกอีกฝ่ายเขาช็อกมาก่อนมาหลอกเราตายไปแล้วจ้าเอออ่าผมซื้อโอเมนมานะเราเล่นได้นะตาแดงก็ได้นะเนี่ยอ่าคิวเรนขายไปนะคงไม่ได้ใช้แล้วนะรอบที่เก้านะครับเจอที่สามเห็นไหมพอเราอยู่ที่ท้ายๆเราก็จะเจอที่สูงๆหมดเลยเออแพ้นะครับเพื่อให้เตะเดินออกไปข้างนอกเพื่อนงงมากเวเลสมา
I will stop at nothing.
รอบที่สิบนะผมก็เจอกับคีปป่านะซื้อนาคอสมาด้วยฟอร์เรนเนี่ยเรามีครบแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ลงนะวีล่าวีล่ามาเหรอต้องขายตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนอ่าขายเฟนิกไปก่อนนะอ่ะวีล่ามาเกาะเขียวนะผมก็ให้มาหลอกนะเอาวีล่ามาอีกตัวหนึ่ง
I'm
ผมก็อัพสล็อตนะอุ้ยวีล่ามาสองดาววีล่าเหลืออีกสามตัวนะจะได้สามดาวนะครับมาจ้ารอบที่สิบเอ็ดเออโอ้โหแพ้เยอะด้วยเออมาสักทีมาเออผสมมาใจมาผมให้มาหลอดนะให้มาหลอกแบบจะได้กระโดดเร็วๆหน่อยผมอัพสล็อตเพิ่มนะตอนนี้ลงได้เจ็ดหมากอนาคตมาเอานาคอสลงไปนะอ่ะเยี่ยมแก๊กสองดาวนะเพน่ามา
Only you can prevent glade fires.
อ่ะโอเมนมาดีดีดี
I'm not going to hurt you.
วีล่าอีกแล้วเพื่อนเอาตัวอะไรออกหนึ่งตัวแล้วเพื่อนเอาเวเลสก่อนเนาะเวเลสไม่ได้ใช้เอาออกไปนะเอาวีล่ามา รอบที่สิบสองเออนั่นไงได้ช็อคสักทีโอ้ชนะนะครับเย้วู้โอ้โหเป็นไงล่ะเห็นไหมมาหลอกได้โดดนะมี item นิดนึงให้เขายืนไหวให้เขาได้โดดนะเพน่าจ้า เพน่าเหลือตัวเดียว
Only you can prevent glade fires.
นะตอนนี้ buff ผมก็เป็น fighter สองฟอร์เรนสามเพราะโอเมนยังไม่ได้ลงนะตอนนี้มาจ้ารอบที่สิบสามนะครับเจอที่หนึ่งจ้าฮัลโหลเออแพ้นะครับแต่ว่าก็สู้ได้ดีนะไม่ได้แบบแพ้ตบขาดขนาดนั้นนะมาอาดูอินผมอัพสล็อตก่อนนะตอนนี้ยังซื้อไม่ได้นะสล็อตเต็มนะฮะอู้เพน่าสามดาวเยี่ยมเออมาแล้วตอนนี้นะผมอยู่ที่แปดนะฮะรอบที่สิบสี่เจอที่สองโอ้สู้ไม่ได้เลยอ่ะเพื่อนเออมาหลอกโดดไม่ออกเลยนะมาจากรอบที่สิบห้าผมเจอคลิปป่านะอ่าได้หนังสือมาหนังสือไอเพน่านะครับอ่าเยี่ยมนาคอสองดาวนะครับแล้วก็ผมซื้อแกล็กมา อัพสล็อตหน่อยจ้ามาลงได้อีกหนึ่งตัวนะผมโอเมนลงไปนะพอโอเมนลงไปฟอร์เล่นครบสี่นะตอนนี้ก็จะสร้าง damage จริงได้มากขึ้นนะโอ้ตอนนี้ตัวเราเยอะสุดเลย <laughs> แปดตัวคนหนึ่งเขาเล่นหมากเจ็ดกันอยู่นะมาครับเจอที่หนึ่งอีกแล้วทำไมเจอแต่ที่หนึ่งเนี่ย เย้ชนะวู้ฮู้โอ้โหไม่ธรรมดาเลยเห็นไหมเป็นสี่ตัวชนะที่หนึ่งเลยนะมาครับไดอะเดมเจาะเกาะเวทนะให้เพน่าไปก่อนนะพ่อวีล่ามีแล้วนะตัวนี้ ตุ่มไม่เจอเลยอ่ะวีล่ามาวีล่าเหลือตัวเดียว นาคอนมา เราต้องรีบอัพตัวนะตอนนี้เพราะว่าหมากเราเกือบครบแล้วแต่ว่า damage อาจจะยังขาดอยู่เนาะมาหลอกก็ได้วีล่าก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นอาดูอินก็ได้ยังดาวเดียวอยู่เลยนะอาดูอินนะรอบที่สิบเจ็ดนะครับอ่ะผมเจอที่ห้านะ เย้ชนะนะครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มไต่เต้าขึ้นมาแล้วตอนนี้เป็นที่หกแล้วนะจากที่แปดมานานนะคือถ้าลักษณะเนี้ยผมก็จะแบบไม่ได้สุ่มมากนะเก็บเงินเพราะรู้ว่าแบบเราน่าจะแบบไต่เต้าขึ้นไปประมาณนี้เนี่ยให้ดูอีกทีนะ demon ต้องมีสามตัวถึงจะโชว์ขึ้นมานะเพราะตอนนี้ในกระดานผมเนี่ยมี demon สองตัวมันต้องมีตัวเดียวถึงมี buff เนี่ยฮะ แต่มันจำเป็นทั้งคู่อ่ะทั้งวีล่ามาหลอกดังนั้นผมก็เลยแบบไม่ได้สนใจ buff demon นะ ปึ้งเออได้โดดได้โดดถือว่าดีนะมาหลอกได้โดดเนี่ยถือว่าโอเคนะเย้ชนะมาจากไฮยาเตะ อู้เยี่ยมวีล่ามาแล้ว รอมานานนาคอนมานี่ครับ damage เราก็จะแรงขึ้นตอนนี้ผมอยากได้มาหลอกสองดาวนะครับอาดูอินสองดาวรอบที่สิบเก้านะผมเจอกับที่หกตอนนี้เราขึ้นมาเป็นที่ห้านะเย้ชนะนะครับเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับรอบที่ยี่สิบผมเจอ buff แดง buff ฟ้า อ่ะเอา item damage ให้ carry นะมาหลอกเลือดเยอะมากเลือดเกือบหมื่นฮัลโหลคือตอนนี้เนี่ยผมเพิ่ง buff ฟอร์เรนเป็นหลักเลยนะฮะให้มาหลอกช็อกแล้วก็ให้แบบให้มัน knock up ขึ้นไปเออแล้ววิลล่ายิงจากแผงหลังให้เตะยิงจากแผงหลังเพน่าใช้ skill นกจิ้วจิ้วจิ้วเออลองดูว่าแผนนี้นะจะไปไกลๆขนาดไหนนะรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะผมก็เจอกับที่สี่ เย้ชนะนะครับเห็นไหมไต่เต้าขึ้นมาไต่เต้าขึ้นมาตอนนี้เป็นที่สาม Shield of the Lost นะ ผมซื้อวอลคาร์ดมาแล้วตอนนี้ เพราะว่าถ้ามี demon สามตัวเนี่ยก็จะแบบยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อยู่นะผมก็เลยแบบอัพสล็อตเตรียมตัวเผื่อถ้าเราอยู่ใน long fight เนี่ยเราจะได้เอาวอลคาร์ดลง demon จะครบสามนั่นเองรอบที่ยี่สิบสองผมเจอที่สี่นะครับตอนนี้เหลือหกคน เย้ชนะนะครับวีล่าแบกจะจัด อัพสล็อตจ้า มาแล้ววอลคาร์ดลงไป เยี่ยม ทีนี้ก็จะทำให้แบบ demon ครบสามนะฮะซึ่งจริงอ่ะวอลคัสมาแล้ว วอลคัสอีกตัวหนึ่งมาเร็ว มาหลอกโอ้โหเดี๋ยวเงินหมดทำไงดี ขายสิครับรออะไรอยู่ตัวนั้นไม่เอาแล้วนะ รอบที่ยี่สิบสามนะผมเจอกับทีซี อุ้ยนิดเดียวไม่เป็นไรอยากได้วอลคาร์ดสองดาวหรือมาหลอกสองดาวนะมาเร็วแกล็กสองดาว ไม่มาเลยตัวที่อยากได้นะครับ ไปขายไป ขายไป ขายไป โอ้เขาไม่ให้เราจริงอ่ะเพื่อนมาครับรอบที่ยี่สิบสี่โอ้โหเจอที่หนึ่งจ้ะ อู้หือแพ้นิดเดียวชิบหายแล้วโชคดีที่มีรอบยี่สิบห้านะได้เก็บตังค์นะรอบนี้อ่ะเยี่ยมวอลคัสนะมาแล้วสองดาว เอออุ่นใจขึ้นมา step หนึ่งนะ อยากได้มาหลอกอ่ะอุ้ยเยี่ยมโอเมน อ่ะได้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 ขอมาหลอกขอมาหลอกสองดาวนะ แกล็กขายไปนะไม่เอาแล้วนะ แผนผมตอนนี้ก็คือต้องสุ่มหามาหลอกให้เจอนะครับแล้วก็ให้คุกกี้ทำนายกันแล้วเพราะได้แค่นี้แล้วนะโอ้ยเราเนี่ยวิกฤตแล้วตอนนี้อาจจะได้ที่สี่ก็ได้ฮัลโหลอ่ะเดซิเกิลนะให้วอลคาร์แล้วกันนะ โอ้ยไม่เอาเยี่ยมชิปหาย เออ โอ้โหมาเดี๋ยวเราไม่มีเงินแล้วเราเหลือสามบาทเขาต้องการสี่บาทเพื่อนฮัลโหลต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะแล้วรอบที่ยี่สิบหกนะโหโชคดีเจอที่สามเออ โหชนะเย้ โหที่หนึ่งยังมีเลือดสี่สิบเก้าเลือดอยู่เลยอะเพื่อนเก่งไปไหน มามามาเออผสมมาใจมามาหรอกนะครับสองดาวเนี่ยตอนนี้เหลือกันอยู่สามคนนะครับผมก็ทำได้เท่านี้แล้วนะต้องดูกันนะว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้เป็นคอมที่แบบสุดๆของเราแล้วนะมาแล้วนะครับรอบที่ยี่สิบเจ็ดเป็นไงล่ะเจอที่หนึ่งนะครับโอ้โหแพ้เอื้อได้ที่สองนะฮะ <laughs> โอ้แต่ที่หนึ่งเขาโหดจริงนะครับโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แล้วที่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ